สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ เราน่าจะเป็นคัน ที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับ
อืม
บอกว่า ให้ออกมาเลยนะครับ แต่ว่ายังมีหัวหน้าทีมงานออกมานะครับ
ธรรมดาเราตื่นเต้นทุกงานค่ะ
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ต้องได้ที่สองนะครับ
อืม
ประจำนะครับ แต่วันนี้ไม่หลงทางครับวันนี้
ทำไม
อยู่อำเภอของตัวเองครับอำเภอสตึกครับ
รู้ที่อยู่แล้วนะคะ
วันนี้มาทุกปีครับตรงนี้
โอ้พี่ขวัญอยู่บนรถนะคะ อ๋อเรามาพร้อมกันนะคะสองแฝดเรา ทองหยิบทองหยอด
ร้อนไหม
ใคร
ไงสอน
อ๋อ
ว่าไงอ่ะ
โอ้นี่งานแรกนะคะออกงานแรกนะคะ
ว่าไงสอนร้อนไหมลูก
โอ้ไอสอนยอน
ไอ้สอนไม่ถามไม่ตอบเลย กวนตีนเนี่ยฮะ
อ้าวโอ้นี่เด่นมากนะคะขับมานี่มีแต่คนมองเลยนะ ไม่รู้มอง ป้ายไหมหรือว่ามองคนขับรถ
เขาว่าไปแสดงที่ไหนครับ
อ๋อใคร
คนนั้นอะไรก็ถาม
เมื่อกี้นะเมื่อกี้จอดถาม โอ้พ่ออะไรนะ
ทองเงินทอง่เงิน
พ่อใหญ ทองเงินมาแล้วพ่อใหญ่ทองเงิน นู่นกำลังมานะคะ เป็นคันที่สามนะพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ เจ้าก็บอกไปข้างหน้าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ทองเงินมาแล้วนะคะคันที่สามนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคันต่อไป จะเป็นใครนะคะช้างเชือกไหนนะคะ ตอนนี้ก็มีมาเพิ่มแล้วนะคะตอนนี้
ทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ต้องเราทันข่าวทันเหตุการณ์
โอ้มาแล้วครับแซงไปแล้วครับแซงไปแล้ว
อันนี้เชือกไหนคะนี่ โอ้ท่านเม่น
โอ้
ควานอ้วนกับน้องภูผานะคะ วันนี้จะว่ายน้ำนะคะวันนี้
อามินอามิน
ควานอ้วนนะคะ อ้าวเขาประหยัดรถเนาะ ผู้ใด แล้วก็
ฮะ
สีดอขุนเงินนะคะขึ้นมากับใครไม่รู้วันนี้มาเชือกละโอ้คันละสองเชือกนะคะ
น่าจะมากับชัยมงคลหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่อันนั้นบออ่ะประกายแก้วบอ
อยู่นี่ไกลแก้วไม่ใช่อยู่นี่บ่
นี่เดี๋ยวประกายแก้วกับท่านมิ้นมาด้วยกัน เพื่อสร้างช้างเมย์ สวัสดีครับ <laughs> ทักทาย
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เราไปดูนะ เราไปสอบถามดู ควานอ้วนจะลงน้ำได้เปล่าบรรยากาศหนาวๆวันนี้นะคะ เขาจะมาเอาแชมป์นะคะปีนี้
ตัวไหนนี่ ฮะ
ครับ
ตั้งไฟ
ผมรับสร้างอ้วนครับ
ตั้งไฟ
ไม่ มันใหญ่สำคัญตัวนั้นเนี่ย
ครับ
ไปน้ำมาอยู่เลย หรือว่าอะไรลง
ให้ลุงเขาให้ไหวอยู่นี่แหละแต่ว่า
ลงน้ำบ่
ดี
เขาว่าเขาบ่ให้ไหวร้อยขามเนาะ
ให้ลงไปเป็นพิธี
เขาว่าให้ร้อยมาน้ำขางๆมา
เออ เพราะว่าปีนี้น้ำเยอะนะคะ
ร้อยกะ เนี่ยมึง ซ้ำนี่ว่า
ว่าจะเอาเราเข้ามาให้ทน
เจ้าก็บอก
อย่างนะ
ว่าจะเอาเราเข้ามาให้ทน
โอ้ยน้ำยิง
โอ้
สวัสดีครับ
<laughs>
คือได้ส่งยังมา ส่งเตรียมพร้อมหรือเปล่าครับนี่
โอ้ย ส่งยังนี่
ส่งไปลงว่ายน้ำครับ
ลงน้ำสวัสดีค่ะ
ครับ
มั่นใจบ่มื้อนี้ลงน้ำมั่นใจบ่
ไปว่ายน้ำแล้วครับ มันใจความมั่นใจเท่าไหร่ครับผม
อากาศก็หนาว 50 50ครับ
บ่เป็นหยัง เขา
50 50
ครับ
มีห่วงยางส่วนตัว
โอ้เลข50ไปไหน
หาสิไว้กับผู้ผา
หนาวพอครับ
คือเฮ็ดคนหนาวแต่เนาะ
คันว่า พี่คนเมืองว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำอยู่ครับเพราะเดี๋ยวเกาะหลังไปครับ
วันเมืองก็สละสิทธิ์ปีนี้
ปีนี้บอกไข่แรงครับบอกปีนี้บอกไข่แรง
วันนี้มีแต่เด็กหน่อยน้ำไปแจ้งสิขาวขาวเลยครับเลย
<laughs>
โอ้มีพญายทองเงินเกาะได้ปีนี้
เออ มาไหนว่ามาแต่เว้น
มาจะเป็นเรื่องกับสร้างที่ดินนี่ครับ
โอ
สนาม้บิน
มาแต่สนามบินนั่นนี่
น้ำท่วม
มาตราดน้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วมหมดแล้ว
โอ้ถึงว่า ทำไมถึงมาทางนี้แล้วไม่มาทางนี้ปกติต้องมาทางนี้ โอ้อันนั้นเชือกไหน
ไม่โบครับนะ
ฮะ
ไม่โบ
แม่โบมาแล้วนะคะ
อันนี้ดิ
ส้มครับส้มส้ม
เบบี อ๋อนึกว่าเบบี
โอ้เรามาจอดคันแรกนะคะหลังจากนี้มาก็ น่าจะเต็มสายนี้เลยนะคะนี่
ทำนี่ละ
พอหมดแล้วบ่
ครับ
วันทลาดมาจากโตมานี่
เพราะว่าเอาถาว่าผู้อะไรประกาศมา
โอ้เออ
ถ้าผู้อะไรเขาก็ประกาศมา
แมน
ไม่จะไปยานยังผู้
ให้แล้วมูเป็นอย่าง
อันนี้ผู้กับเต็ดล่ำใส่เลยกันเลยตัว
<laughs> เพราะว่ากลางคืนต้องมีจุดพลุด้วยนะคะ
อันนี้ผู้ผาเลยนี่
ครับ
ไหน
ผู้ผาแปลงหลัง
ภูผาแมงล่ะ
เออ โอ้ มักห่วงยางในห้อง
อันนี้ผมถามดูครับนี่
ครับผม
เสียพ่อหรือเสียลูกครับนี่
เสือพ่อครับ
โอ้เสือพอเสือลูกก็ตั้งห่างตัว
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้มันนี่เห็นลูกใส่ไหมครับ
ลูก
โอ้อันนั้นเขาสั่งพิเศษ
เขาสั่งให้เขาสองตัวครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นอยากได้คือพ่อก็แล้วเอาใส่หน่วยให้เพิ่น
แต่ว่าหน่อยสุดได้ซ้ำนั้น
นั่นหน่อยสุดได้สมันแหละครับ ใส่อิฐ เพราะว่าพ่อผมอยากได้ ก็เลยจัดให้ฮะ
มันว่าให้เขาไปทางบ้านสสดิ
ฮะ
มาเท่าไหมโทรมาไหม
นี่ฮะ
ว่าจะไหน
ว่าให้เขาไปทางบ้านสสเดี๋ยวใส่
บ้านโซโซทั้งไหน
ว่าให้ลงสะพานมาเลี้ยวใส่
นี่นะ
ตรงนี้นะ
ก็แม่นตัว
จากแล้วเขาบ่หูเนาะเขาก็จอดนี่แล้ว
มันว่าจะสั่นล่ะเขาถ่าย
ไปที่ไหนพี่
เขาเห็นจอดเขาก็จอดกับเขาแล้ว
จอดแถวนี้มาได้สิ
แม่นครับ
จอดนี้มันสิง่ายกว่าติ
แถวนี้มันไม่ง่ายติปูบ่
ยามออกก็ออกง่ายมันมีหม้องจอดหลายบ่ล่ะข้างในน่ะ
เอาถ่ายลงไปไปเลยต้นเนาะ
ไปเบิ่งไอ้ป้ายอ้ายผ่านมาน้อง
ไปเบิ่งป้ายใหม่เด้อพุ่นน่ะ
ไปเบิ่ง
เห็นแล้วเห็นพ่อใหญ่ใส่มาอยู่
บ่คนละอย่าง
อ๋อนี่ของเขา ต่างหากตัวนี้
ของพ่อใหญ่ต่างหากครับ
เห็นไอ้โซนมันน่ะ นั่นน่ะ ไอ้โซนที่สะที่น่ะ
ไอ้โซน โชว์ป้ายใหม่นะคะ
หรือว่าไอ้โซนเหมือน
อลังการเลย
เอาซากเข้าไปเลยดิ
เอาสร้างไปบ่รถมันมีหม่องจอดหลายบ่ ไปเบิ่งก่อนเถอะ
เอารถจอด
ตอนนี้ต้อง
หูอยู่ดอกครับผมเห็นอยู่
เอียง
ไอ้ ผู้เราถือมีดได้ป่ะ
โอ้ผู้ถือมีด
เพิ่นอยากโชว์เพิ่นอยากโชว์คนบันได
บัดกระสัง ฮะ เป็นคนมากระสัง
แม่น
ผมมาเต็มหน่อยเต็มหน่อยบนห้องผี
ตัวพี่ว่ากล้าไปอาญาต เอาสร้างลงไปหาเราเลยปะ หมกเขาอยู่นี่แล้วนี่หมกเขามาฮอดนี่แล้ว เออเขาให้เอารถเขาไปจอดข้างในผมว่า
โทษ เจ้าโทษถามพ่อใหญ่ว่าเราอยู่ไส
ไม่ใช่เท้านี่นั่นแหละ
เพิ่นว่าให้เขาไปข้างใน ย่านมันบ่มีหม่องจอดมันบ่แม่นคันสองคันเนาะ เพราะว่าข้างในนั้นมีช้างอยู่ข้างในนะคะไม่รู้น่าจะเป็นพลายทองแท้กับพลายอะไรนะ เดี๋ยวต้องติดต่อทางเข้าก่อนนะคะว่าเอารถเข้าไปได้หรือเปล่า ดูแล้วว่า มาไม่ผิดแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเรา ผิดตรงที่จอดนะคะเพราะว่า เขาให้ไปจอดด้านในนู่นนะคะ เรามาจอดด้านนอกนะคะ นี่ก็ต้องถอยมานะคะแต่ละคัน ประมาณ 6-7 คันนะคะ เลยไปเลยเดี๋ยวไปเลย ถอย โอ้นะคะถอยตามกันมานะคะ บาทเล็กอุตส่าห์คุยนะคะว่าไม่ผิดนะคะงานนี้ยังไงก็ถูก ผิดที่จอดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ตอนนี้คุณปู่แล้วก็พ่อพลายหนุ่มเสกก็รออยู่ด้านในนะคะเพราะว่าแกไม่ได้บอกไว้นะคะ ว่ารถ เข้าไปจอดตรงไหนนะคะเพราะว่าปีนี้น้ำขึ้นเยอะ อ๋อ มันจะเป็นฝั่งแม่น้ำมูลนะคะ ข้างในนี้ อ๋อเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะคะหนึ่งพ่อเสก็ กินหญ้ารออยู่แล้วนะคะ นู้นจะเป็นฝั่งแม่น้ำมูลนะคะ มันจะเป็นรถพาย คูดอคุณมันให้ ที่จอดจะพอหรือเปล่านะคะ เต็มพื้นที่แล้วนะคะตอนนี้ ตั้งคุณก็ได้เลย พอเสกเราจะไปแล้ว โอ้ทีมช้างว่ายน้ำจะอนุมานะคะ มันจะเป็นเครื่องเส้น เตรียมไว้แล้วนะคะ เต็มพื้นที่นะคะตอนนี้ วุ่นวายพอสมควรนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ